โอ้ ต้องมาก่อนแล้ว เราเป็นคนชอบดูลิเก เดี๋ยวนั่งติดขอบเวทีเลย มาฟ้าหญิงมาเร็ว
ไหนคะพี่นาง
รีบจองที่นั่งก่อนเร็วเดี๋ยวคนดูเต็ม
ต้องจองด้วยเหรอ
ต้องจองนี่โธ
แล้วหญิงนั่งตรงไหนได้อะ
นี่องค์หญิงขึ้นมานั่งบนนี้เลยพี่ค่ะขึ้น
อ๋อ
น้องหญิง
มา
เพคะ
น้องหญิงนั่งฝั่งนี้นะ
อ๋อได้เพคะ
เดี๋ยว พี่ไปนั่งฝั่งนึง
แบ่งกันดูนะเพคะพี่นาง
มานั่งจองที่กันเลย โอ้ลิเกดัง
อ๋อ
ไปหาลิเกสอนรามมาเลยล่ะ
จริงเหรอ โอ้ยคุณภาพดีนะคณะเนี้ย
สุดๆละ เดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวลิเกคงมาเตรียมรางวัลให้พระเอกกันยังล่ะ
วันนี้เตรียมมาเต็มที่เลย
เตรียมมาเลยนะ
ถ้ารู้ว่าจะต้องมานั่งดูลิเกนะแม็กตังมาเต็มเลยเนี่ย
เอ๊ไม่ยกตัวจริงนะเนี่ย
คณะนี้เขาว่านางเอกสวย
แสน
ใคร
<laughs> น้องปอย
ไม่เล่นแล้ว คนบ้าอะไรอวยตัวเอง
ทำไมล่ะ
ถึงไหนวะเนี่ย
เมื่อไหร่จะเล่นสักทีเนาะ
ลิเกยังมาไม่ถึงนี่เนี่ย เดี๋ยวใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็นดิใจเย็นลิเกเขากำลังเดินทางมาอยู่มันไกลไง
เฮ้ย เรียบร้อยยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแน่นะกูจะไปเคลียร์ลิเก
ไปเคลียร์
เคลียร์เลยนะพร้อมนะ กับแต่งตัวช้านี่
ทำไมอ่ะ
ห่วงจะกินข้าวต้มหลังโรง เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ไปเร็ว
เตรียมเนี่ยเตรียมรางวัลให้ลิเกเลย
ไปเอาตะโผไปเอาตะโผมาคุยหวดเร็ว แบบตังรอไปเลยเดี๋ยวมา
เมื่อไหร่จะได้ดูสักทีนะลิเกเนี่ย
ใจเย็นดิองค์หญิงโอ้โหหญิงก็ใจร้อน
เฮ้ย
ใจร้อนอยากดูลิเกแล้ว
แล้วก่อนลิเกเขา แต่งตัวไม่เสร็จแล้วขอต่อหน่อยได้ไหมมันแพงไปเราหามา
ขอต่อ
ต่อราคาถ้าต่อเขาไม่ให้ด้วย
ไม่ให้
ไม่ให้แต่ขอผัดหนูกินได้ไหม
ผัดหนูเหรอ
เจ้า ลิเกเขาขอมาเอาไงดีวะ
ลิเกขอผัดหนู ผู้จัดการหรือลิเกขอ
กูไม่รู้ เสร็จยังวะเนี่ย
ไปเรียกตะโปมาคุยกูดิ
เดี๋ยวไปเรียกเองช้าจริงที่ผายเดินลูกสะบ้าร้อนแล้วกลัว
ช้าแล้วเนี่ย องค์หญิงก็มา เดิน ยืดเร็ว
รอหน่อยนะเพคะพี่นางเดี๋ยวคงมาเลยเพคะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
พี่อยากดูแล้วเนี่ย
คลองเตยคลองเตย
สลามสลาม
ไอ้ป้ามันให้เล่น
นี่เป็นใครเนี่ย
แขกจะแขก
เป็นแขก
เป็นแขก
เป็นตะโปลิเก
ใช่เป็นเจ้าบลิเก
ที่ให้ไปหาลิเกสอนรามมาได้ไหมเนี่ย
สอนรามไม่ว่างงาน แน่นเลยช่วงนี้
งานเล่นลิเกแน่นเลย
ซ้อมแน่นเลย ไม่รู้ซ้อมเล็กหนาไม่รู้
อ้าวเขาก็เรื่องใหม่ๆเขาต้องซ้อมบ้างดิ และลิเกคณะสอนรามไม่ได้
ไม่ได้เลยติดงาน
พรเทพอ่ะ
พรเทพก็ไม่ว่าง พร
ไปเล่นลิเกเหรอ
ขายกล้วย พรเทพติดขายกล้วย
ติดขายกล้วยอีก
มะนาวมะนาวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
เรื่องเงินคุยเรื่องเงินก่อน
เรื่องเงิน
เดี๋ยวลิเกจะมาแล้วคุยเรื่องเงิน
เท่าไหร่
1,500
โอ้ 1,500 เลยเหรอ
1,500เอางี้ดีกว่าผมก่อนที่จะเล่นลิเกผมขอรับค่าตัวก่อนได้ไหม 1,500
รับค่าตัวก่อน
1,500
เราไม่ได้เบิกตังหลวงมาด้วยกู
ไม่รู้ลิเกแต่งเสร็จยังไม่รู้เนี่ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เฮ้ย
ช้าจังเลยนะเพคะองค์หญิงใช่
ไม่เคลียร์กันไม่ลงตัว
พ
องค์หญิง
สักที
นุ่ม
ครับผม
อยากดูแล้วเนี่ยเพคะ
ร้อนนะเนี่ย
ลืมเอาตังค์มาวะ
เอาแล้วหาลิเกยังไงไม่เอาตังค์มาแล้วนะ
จะไปเจ้านาเกียรติด้วยยืมมึงก่อนแล้วกัน
ยืมกู เอาไป1,000นะ
เออมึงติดกู500นะ
ก็เดี๋ยวลิเกฮะ ขออีกทีสิ
เอาทำไมอ่ะ
แล้วกูไปติดมึงตอนไหนแล้วนะ500น่ะ
อ้าว ก็เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไร
ก็ลิเกกู 1,500
ก็กูไม่มีตังค์ ก็กูยืมมึง 1,500
กูมี1,000
ก็มึงติดกู500มึงเข้าใจไหมเนี่ย
ถ้าพูดอย่างนี้ก็เข้าใจ
เออ
ลิเก อีกสักทีสิวะ
มึงจะงงอะไรนักหนาวะ
นี่กูไปติดมึงตอนไหนอีกเนี่ย500เนี่ย
ก็กูยืมตังค์มึงไง
เอามึงเอาตังค์กูมาก่อนตังค์ก่อน โอ้โหลึกขนาดนั้นเลย แค่นั้นเนี่ย ค่าลิเกเท่าไหร่
1,500
1,500
เออ
มึงยืมกู
เออ
กูมีให้มึง1,000
เออ
เอาไป1,000
มึงติดกู500นะ
กูติดมึง 500จริงๆก็ไม่น่ารับงานนะ
เออ ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นหนี้เป็นสินทั้งไงไม่รู้ เดี๋ยวลิเกพร้อมแล้วลิเกพร้อมแล้ว
แล้วให้ไปหาคณะอะไรมาเนี่ยคณะอะไรเนี่ย
ฮะ ลิเกเหรอ
เออ
คณะตอนนี้กำลังดังเลยลิเกคณะนี้
กำลังดังเลยชื่อคณะอะไร
ชุ่มโชคเปียกฝน
โอ้ยดังจริง
ชื่ออะไรนะ
ชุ่มโชคเปียกฝน
ๆดัง
ลิเกที่ไหนเนี่ย
ชุ่มโชคเปียกฝนเออมา
โอ้ตอนนี้กำลังแรง
กำลังแรงกำลังแรง
ดังจริงดังมาก
เดี๋ยวออกแขกเลย
เออ
เฮ้ฮัทชา
แสดงแล้วเพคะ
ออก ออกแขกแล้ว
เฮ้
ตลกน่าดู
ลิเกแสดงแล้วจะไม่จ๋า ดูมาให้ไปลำปางดูช้างให้ไปสุรินทร์
เอ๊ะ
ดูมาให้ไปลำปางดูช้างให้ไปสุรินทร์ดูมาดูช้างถ้าดูสองอย่างให้ไปเขาชะโงก
มันมีทั้งสองอย่างเลยเหรอเขาชะโงก
มีเขาชะโงกมี
อ๋อ
วันนี้เราจะเสนอในท้องเรื่อง ศึกรักสองแผ่นดิน
อ๋อ
น่าสนใจน่าดู
ฉากแรกขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพบกับพระเอกผู้นำทีมงาน
พระเอก
พระเอก
โอ้ยพระเอกออก
ออกฉากแล้ว
พระเอกหุ่นงามลำสวย
แล้วเว้ย
ออกฉากแล้วไปเลยเห
เออ
ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเชียร์
รอ
อยากจะเห็นหน้าตาพระเอกจังเลย
ฉากแรกเลยเหรอ
พบกับ พระเอก จำเนียน้อยลูกท่าเรือครับท่าน
โอ้โห